Hi everyone สวัสดีนะคะ กลับมาพบกับครูปานะคะ แล้วก็ English with ครูปลากันอีกแล้วนะคะ กับครูปา Jirawadee Naknakorn ค่ะ ภาษาอังกฤษไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็น EP ในเรื่องของการทบทวนคำนามนะแบบย่อเลยนะคะ แบบสั้นๆเลยนะคะ เพราะว่า เราได้ทำการเรียนแบบเต็มรูปแบบไปแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นการทวนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ countable นะคะ uncountable นะคะ รวมไปถึง article a an ด้วยนะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปชมกันเลยนะคะ เรามาทบทวนเนื้อหาของคำนามกันนะคะ คำนามนะคะก็คือ noun นะคะ คำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะ แบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆด้วยกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะคำนามที่นะคะนับได้นั่นเองนะคะ ในภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเรียกคำนามตัวนี้ว่านะคะ countable noun นะคะ countable noun นะคะ ก็คือมาจากคำว่า count นะคะ ซึ่งแปลว่านับนะคะ แล้วก็ able นะคะ ซึ่งแปลว่าสามารถนั่นเองนะคะ countable noun ก็คือคำนามที่สามารถนับได้นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็ต้องมาดูกันนะคะว่า นับคำนามนับได้เนี่ยนะคะ มันจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ เขาบอกว่านะคะ มันคือคำนามนะคะที่เรานะคะสามารถระบุได้นะคะว่ามันมีกี่ชิ้นกี่อันกี่ตัวนั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะตรงนี้เนี่ยนะคะมันก็มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ในส่วนของเรามาดูนะคะว่าการนับนะคะของเราเช่นนะคะ ดินสอเช่นดินสอ 5 แท่งอย่างนี้เป็นต้นนะคะอ้าวอะไรอีกนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอะไรอีก ยกตัวอย่างเช่นนะคะ หนังสือ 8 เล่มอย่างเงี้ยนะคะ 8 books อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แต่สังเกตนะลูกว่าถ้าเกิดว่านะคะ มันมีการ บอกจำนวนมากกว่า 1 นะคะ ข้างหลังนี่มันจะเป็น s เห็นไหมข้างหลังนี่มันจะเป็น s นะคะ แต่ถ้าบอกว่าบ้านหนึ่งหลังนะคะ a house สังเกตนะ a นี่มีค่าเท่ากับ 1 นะลูกนะ a มีค่าเท่ากับ 1 นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ a มีค่าเท่ากับ 1 an ก็มีค่าเท่ากับ 1 เหมือนกันนั่นเองนะคะ คำนามนะคะนับได้นะคะ แบ่งย่อยออกเป็นนะคะคำนามที่เป็นเอกพจน์นะคะ หรือเขาเรียกกันว่านะคะ singular noun นะคะ แล้วก็คำนามที่เป็นพหูพจน์นะคะ plural noun นั่นเองนะคะ ซึ่ง 2 ตัวนี้นะคะในภาษาไทยของเราเนี่ยก็จะมีเหมือนกันเนาะ เอกแปลว่า1เนาะนะคะ1เดียวเนาะพหูพจน์นะคะ ก็คือมากกว่า 1 นั่นเองพหูแปลว่ามากกว่า 1 นะคะ เอกพจน์นะคะคือคำนามที่เป็นจำนวนนับได้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ เช่นปากกา1ด้ามอย่างนี้เป็นต้นนะคะของเราเนี่ยเขาก็จะมีการบอกแบบที่เป็นเขาเรียกว่าสมุหนามเนาะเอาเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นพัดลม1ตัวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะไข่1ฟองอะไรเงี้ยแต่เราสังเกตไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่จำเป็นต้องใส่อะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใส่จำนวนก็ได้เห็นไหม ไม่จำเป็นต้องมีคำว่า a an ไม่จำเป็นต้องมีเลข1อยู่นะคะ แต่ว่าใช้เป็น a an ได้ไหมคำตอบก็คือได้นั่นเองนะคะ ก็เป็นที่รู้กันนะคะว่า a นะคะแปลว่า 1 นั่นเองนะคะ ส่วน an เนี่ยก็แปลว่า 1 เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้แหละนะคะก็เป็นสิ่งที่ คุณครูเอามาทบทวนเนาะ อันนี้เอกพจน์นะคะ ในส่วนของพหูพจน์เนาะคำนามพหูพจน์เนี่ยก็คือคำนามที่นับได้นะคะมากกว่า 1 เป็นต้นไปนะคะ เช่นอะไร เช่นนะคะ pen ใช่ไหม pens นะคะ pens นะคะ เติมอะไรด้วย เติม s ด้วยนั่นเองนะคะ pens นะคะ ปากกาหลายด้ามนั่นเองนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ระบุนะคะว่าปากกาเนี้ยมันมีกี่แท่งนั่นเองนะคะ กี่ด้ามนั่นเองนะคะอ่ะรถหลายคันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ พัดลมหลายตัวนะคะ fans cars นะคะ ไข่หลายฟองนะคะ eggs อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เห็นไหมเด็กๆเราก็จะเห็นแล้วว่าเนี่ยมันมีมากกว่าอะไรคะ มันมีมากกว่า 1 นั่นเองนะคะ มีมากกว่า 1 นั่นเอง โอเคเนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นเอกพจน์พหูพจน์นะคะที่ เราได้ทำการ ทบทวนเนาะประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปกันนะคะ ไปต่อกัน อ่ะ อันที่สองนะคะ นามนับไม่ได้ค่ะ เอ นับไม่ได้นี่หมายถึงอะไรนะคะ หมายถึงว่าอย่างนี้ค่ะ ในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำนี้ว่า uncountable noun นะคะ มาจาก 3 คำนะคะ un ที่แปลว่าไม่ นะคะ un ที่แปลว่าไม่นะคะ แล้วก็ count ที่แปลว่านับเมื่อกี้นี้เนาะ แล้วก็ able นะคะ รวมเป็น uncountable นะคะ ก็คือไม่สามารถนับได้นั่นเองนะคะ ซึ่งมันคืออะไร มันคือคำนามที่ไม่สามารถระบุจำนวนนะคะ หรือนะคะบอกว่ามีกี่ชิ้นได้นั่นเองนะคะทำไมถึงระบุไม่ได้นะคะคำตอบก็คือ 1 เป็นของที่มีความละเอียดมากนะคะ 2 นะคะ มีลักษณะเป็นของเหลวค่ะนะคะ แล้วก็ 3 เนี่ยมีปริมาณเยอะมากๆเลยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เวลาใช้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ พวกประเภทเนื้อหรือมวลสารอย่างเงี้ยก็เป็นของที่นับไม่ได้เช่นกันนะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างนะคะ เช่นนะคะ นมนะคะอ่ะ milk นะคะ น้ำนะคะ wine ข้าวนะคะ น้ำตาลอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ sugar นะคะ rice นะคะ wine อะไรอีกนะคะ กาแฟนะคะ coffee นะคะ หรือของที่มีปริมาณมากๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น pork นะคะ pork แปลว่าเนื้อหมูนะคะ เออ แต่ถ้าเป็นตัวหมูอูดๆนี่เขาใช้คำว่าอะไรคะ เขาใช้คำว่า pig นั่นเองนะคะสองตัวนี้ไม่เหมือนกันนะคะ เออ เราจะกินหมูเป็นตัวไม่ได้นะลูกนะ เราไม่ใช่ปอบนะลูก <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราจะใช้คำว่าทานเนื้อหมูนะคะ ถึงแม้ว่าในภาษาไทยเราจะใช้ทับศัพท์ก็ตามนะ แต่ในภาษาอังกฤษไม่ได้ใช้ทับศัพท์นะ อันนี้เด็กๆต้องระวังนิดนึงนะคะ เวลาเราใช้ภาษาอังกฤษเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูอีกอันนึงนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ sugar นะคะ sugar ก็คือน้ำตาลนั่นเองเนาะsugar แปลว่าน้ำตาลนะคะน้ำตาลนะคะก็ เช่นนะคะ เป็นของเล็กๆ ใช่ไหมที่มีลักษณะเป็นแบบละเอียด หรือมีปริมาณมากๆ เวลาใช้นั่นเองถูกต้องไหมคะ ทีนี้ถามว่าน้ำตาลเนี่ยเป็นคำนามที่นับไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเราใช้เนี่ยใช้ปริมาณมากแล้วก็ไม่ต้องมานับเกล็ดอยู่ถูกปะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นนับไม่ได้นะคะ sand sand ตัวนี้แปลว่าทรายนั่นเองนะคะตัวต่อไปนะคะ air นะคะ แปลว่าอากาศเนาะตัวต่อไปค่ะ soap นะคะ soap ก็คือสบู่นั่นเองนะคะ แล้วก็ happiness นะคะ happiness เป็นความสุขนะคะ จับต้องไม่ได้นะคะ ตัวนี้เป็นนามธรรมเนาะเป็นนามธรรมเป็น abstract noun นะคะ นับจับต้องไม่ได้นะคะ ความสุขนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าให้จำว่างี้ลูก ความสุขของคนเราเนี่ย มันไม่สามารถวัดได้ที่มาตรวัดเนาะ มันไม่เท่ากันอะนะคะ ขอประเภทความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นคำนามนับไม่ได้นั่นแหละนะคะ beef เนื้อวัวนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่เด็กๆต้องสังเกตไว้เลยนะคะคำว่า beef นะคะ ซึ่งแปลว่าเนื้อวัวนะคะ จริงๆแล้วนะคะวัวเนี่ยปกตินะคะในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า cow เนาะแม่วัวเนาะ ox นะคะ อย่างนี้เป็นต้นเนาะนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะมันคือนะคะ beef นะคะ เนื้อวัวนะ เราจะไม่กิน cow เป็นตัวๆนะลูกนะ เพราะเราไม่ใช่ปอบ <laughs> เหมือน pig เมื่อกี้นะนะคะมันเป็นเนื้อหมูเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้า pig นะคะ โอ้ I like pig นะคะ ฉันชอบหมูนี่หมายถึงหมูตัวๆนะลูกนะ ไม่ใช่เนื้อหมูนะI like to eat pork นะคะ ชอบรับประทานเนื้อหมูอันนี้ใช้ได้นะคะ โอเคนะ อันนี้ก็พูดให้ฟังด้วยนะ เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆนะคะ salt เกลือนะคะเป็นละเอียดละเอียดเหมือนกันนะคะ water นะคะ water คือน้ำนั่นเองนะคะ มีลักษณะเป็นของเหลวเนาะอันนี้ก็เป็นนามที่นับไม่ได้เช่นกันนะคะ ตัวต่อไป gas นะคะ gas ก็คือทั่วๆไปเนาะ gas อะไรก็แล้วแต่ เช่น ไม่ว่าจะเป็นมีเทนไม่ว่าเป็นออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกแก๊สทั้งหมดเลยก็ถือเป็น uncountable noun นะคะ เป็นนามที่นับไม่ได้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ rice นะคะ ข้าวนะคะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่นับข้าวเป็นเมล็ดถูกต้องไหมต่อไปนะคะ friendship นะคะ friendship คือมิตรภาพนะคะ ซึ่งครูบอกแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วมันคล้ายๆกับ happiness นะคะ ความสุขอะไรพวกนี้นะคะ เป็นคำที่เป็น abstract noun นะ นับไม่ได้นั่นเองเนาะต่อไปนะคะ ถ้าจะนับคำนามที่นับไม่ได้เนี่ยนะคะ อยากให้มันนับได้ถามว่ามีวิธีการไหม คำตอบคือมีนะคะอันดับแรกเลยนะคะ ให้เราไปใส่ภาชนะค่ะนะคะ หรือเอาไปชั่งตวงวัดก็ได้นะคะ หรือเอาไปทำให้มันเป็นก้อน ปั้นเป็นก้อนก็ได้นะ เช่น a loaf of bread นะคะ ขนมปังหนึ่งก้อนอย่างเงี้ยเป็นต้น เอาไปใส่ภาชนะค่ะ เช่นอะไร A cup of coffee อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เห็นปะในตัวอย่างเนี้ยนะคะเขาก็จะมีเขียนว่า a cup of coffee เห็นไหมกาแฟหนึ่งแก้วนะคะ ใส่ภาชนะก็ได้นะใส่เป็นก้อนเป็นรูปเป็นร่างก็ได้นะคะ หรือว่าอันสุดท้ายเลยนะคะ เอาไปชั่งตวงวัดค่ะ เช่นอะไร เช่นข้อนี้นะคะ เห็นไหม 2 kilos of pork นะคะ 2 kilos ก็คือเอาไปชั่งตวงวัดนั่นเองนะคะ ไปใส่ปริมาตรให้มันนั่นเองนะคะ ปริมาตรนะคะ ก็จะกลายเป็นเนื้อหมู 2 กิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นนามที่นับได้แล้ว โอเคนะคะ สรุปง่ายๆก็คือว่าคำนามนับไม่ได้เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นความมีความแบบเป็น ของเหลว มีปริมาณมากๆ มีความแบบว่าตัดแบ่งเป็นชิ้น ได้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งแบบเนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนื้อวัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นแหละ คือมันจะทำให้เล็กก็ได้ทำให้ใหญ่ก็ได้ในปริมาณที่เท่ากันอะไรพวกเนี้ย เป็นของที่แบบเหมือนว่า นับไม่ได้อะเนาะ แต่ถ้าจะให้มันเป็นนับได้เนี่ยหนึ่งเลยนะคะ บอกแล้วนะ ใส่ภาชนะ2นะคะ เอาไปชั่งตวงวัดค่ะ3เอาไปทำให้มันเป็นก้อนเนาะ เป็นก้อน เป็นแผ่น เป็นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะนับได้ขึ้นมา โอเคนะคะ อันนี้คือการทบทวนเนื้อหาของคำนามกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกันนะคะว่าคุณครูให้แบบฝึกหัดไปแล้วนะ เด็กๆ ตอบกันได้ไหมเอ่ย ตอบถูกกันไหมคะว่าจริงๆแล้วตัวนี้เป็น uncountable noun หรือ countable noun นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ค่ะมาต่อกันในส่วนของ worksheet นะคะ ซึ่งคุณครูให้งานไปเมื่อคราวที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ countable นะคะ แล้วก็ uncountable noun เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ตอบว่าอะไรบ้างนะคะ แล้วเพราะอะไรนะคะเรามาดูตัวแรกกันนะคะdirections นะคะ ก็คือมาดูเรื่องของ คำชี้แจงก่อนนะว่าเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า put the nouns นะคะ in the right column นะคะ ก็คือให้เอาคำนามเนี่ยไปใส่ในคอลัมน์ที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ มันก็จะมีนะคะช่องที่เขียนว่า countable noun นะคะ แล้วก็ uncountable noun แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ก็มีคำว่า tea นะคะไล่ไปเลยนะคะ ขออนุญาตเฉลยเลยนะคะ ก็เป็น countable นะ นามนับได้นะลูกมีอะไรบ้าง มี chair นะคะเพราะว่าอันเนี้ยเก้าอี้เป็นตัวเนาะ window เหมือนกันนะคะ หน้าต่างหนึ่งบานประมาณเป็นบานนะเนาะ แล้วก็ towel นะคะ ก็คือ ผ้าเช็ดตัวนั่นเองเนาะ ต่อไป coin นะคะ เหรียญนะคะ ก็นับเป็นเหรียญนั่นเองเนาะ คือถ้ามันเป็น metal เนี่ย ถ้ามันเป็นพวก โลหะอะไรอย่างเงี้ยที่ยังไม่ขึ้นรูปอันนี้นับไม่ได้นะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ขึ้นรูปเป็นชิ้นแล้วเนี่ยเป็นเหรียญแล้วนะคะ ก็จะถือว่านับได้นะคะ tree นะคะ ต้นไม้เป็นต้นนี้เนาะdoll นะคะ ตุ๊กตาตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ watch นะคะแปลว่านาฬิกานะคะ ตัวนี้นะ shirt นะคะ เสื้อหนึ่งตัวนะคะ bus อย่างเงี้ยนะคะ รถหนึ่งคัน รถบัส รถประจำทางนะคะ แฟนนะคะ พัดลมนั่นเองนะคะ buffalo นะคะ ก็คือควายหนึ่งตัวอย่างเงี้ยนะ Skirt นะคะ กระโปรง 1 ตัวนะคะ แล้วก็ orange นะคะ ก็คือส้มนั่นเองเนาะ ส้ม 1 ผลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกนี้เป็นอันที่นับได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ uncountable noun หลายตัวเป็นตัวที่เรานึกไม่ถึงเลยนะคะ ว่ามันคือ uncountable noun นะ มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ tea นะคะ ก็คือชานั่นเองนะคะ ถามว่าทำไมชาถึงนับไม่ได้ เพราะว่าชาเนี่ยเป็นเครื่องดื่มเนาะ เพราะฉะนั้นเป็นของเหลวนะคะ ถือว่านับไม่ได้นะคะ oil นะคะ ตัวนี้ไม่อ่านว่า oil นะ อ่านว่า oil oil นะคะ oil อะนะคะ แต่อ่านสั้นๆเข้าไปว่า oil นะคะ oil นะคะ แปลว่าน้ำมันนั่นเองนะคะก็เป็นลักษณะของเหลวเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น uncountable noun ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ beer นะคะ อันนี้ตรงตัวเลยนะคะ ก็คือคนไทยเราก็ใช้ทับศัพท์นะคะ คือคำว่า beer นั่นเองนะคะ ก็เป็นของเหลวนะคะ ตัวต่อไปค่ะ rice นะคะ ตัวนี้แปลว่าข้าวนั่นเองนะคะก็เป็นลักษณะเป็นเม็ดๆนะคะ เล็กๆเนาะ จึงไม่สามารถนับได้เป็น uncountable noun นั่นเอง ตัวต่อไปนะคะ dust dust ตัวนี้แปลว่าฝุ่นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะผงละเอียดนะคะ นับไม่ได้เช่นกันนะคะ whiskey นะคะ whiskey เนี่ย ตัวนี้ก็คือเป็นแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งเนาะ วิสกี้บ้านเรานั่นแหละนะคะ เห็นไหม อ่านออกนะ รู้เลยนะคะ ว่าตัวนี้แปลว่าอะไรนั่นเองนะคะ เป็นลักษณะของเหลวเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ flour นะคะ flour ก็คือแป้งนะคะ ตัวนี้เป็นแป้งที่ใช้ประกอบอาหารนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแป้งที่มีลักษณะที่ไม่สามารถประกอบอาหารได้นะคะ edible อันนี้กินได้นะ edible นะตัวนี้นะ แต่ว่าอีกอันนึงก็จะเป็นกินไม่ได้เนาะ เขาจะใช้เป็นพวก powder นะคะ เช่นอะไร เช่น baby powder นะคะ แป้งเด็กอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เป็น powder นะคะ เป็นแป้งผงๆเนาะ เออ นะคะ แต่อันเนี้ย flour นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแป้งที่กินได้นะคะต่อไปนะคะ water นะคะ น้ำนะคะ มีลักษณะเป็นของเหลวนั่นเองนะคะ ice นะคะ มีทำจากน้ำเนาะ มันก็เลยเป็นนามนับไม่ได้นั่นเอง ต่อไปนะคะ chalk ตัวนี้นะมีคนผิดหลายคนนะคะ chalk นี่นะคะเป็นคำนามที่นับไม่ได้ค่ะทำไมนะหรอ เพราะว่าชอล์กมีลักษณะเป็นฝุ่นนั่นเองนะคะ แล้วเอาไปขึ้นรูปเนาะนะคะ ตัวต่อไปค่ะ fish sauce นะคะ น้ำปลาค่ะ อันนี้ก็จะต้องไปใส่เป็นภาชนะเป็นขวดเป็นอะไรถึงจะนับได้ใช่ไหมลูก ต่อไปค่ะ jam นะคะ jam ก็คืออะไรคะ แยมนั่นเองนะคะ เออ แล้วคำว่าแยมเราออกเสียงว่าแยมเลยได้ไหมคะคุณครู ไม่ได้นะคะคำตอบคือ yam มันจะออกว่าแยมนะคะ ซึ่งมันไม่ได้แปลว่าแยมทาขนมปังบ้านเรานะคะ มันแปลว่ามันสำปะหลังนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ออกให้ถูกนะคะ ออกด้วยออกคำว่า jam นะคะ jam นะคะ jam นี่คือเป็นที่ทาผลไม้ที่เป็นผลไม้บดนะคะทาขนมปังนั่นเองเนาะ อันนี้ออกว่า jam นะคะ ไม่ออกว่าแยมนะคะจำไว้เลยนะคะว่าแยมคือ YAM เนี่ย yam คือมันสำปะหลังค่ะ เรียกผิดอาจจะได้ของไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ต้องระวัง ตัวต่อไปนะคะ bread นะคะ ตัวนี้นะคะก็มีลักษณะเหมือนกันก็คือว่าทำมาจากพวกของเหลวนะคะ แล้วก็ทำพวกของจากผงๆนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น bread เนี่ยเป็น uncountable noun นะคะ cream นะคะก็คือเป็น uncountable noun เหมือนกันนะคะ ตัวต่อไปค่ะ cheese นะคะ uncountable noun เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีลักษณะเป็นก้อนเนาะอ่ะตัวต่อไปค่ะ coffee นะคะ coffee ก็คืออะไรคะ ก็คือกาแฟนั่นเองนะคะ ก็มีลักษณะเป็นเครื่องดื่มเหมือนกันนะคะ ตัวต่อไปค่ะ soil แปลว่าดินนะคะครูไล่ตามนี้ไปนะคะเนี่ยนะ ไล่จากซ้ายไปขวาจากบนลงล่างนะคะ soil ตัวนี้นะคะ แปลว่าดินนะคะตัวต่อไปค่ะ chocolate นะคะ chocolate ก็คือช็อกโกแลตนั่นเองนะคะก็มีลักษณะเป็นผงนะคะ หรือมีลักษณะเป็นของเหลวนั่นเองนะคะ จึงนับไม่ได้นะคะ ถ้าอยากจะให้มันนับได้นะคะ คุณครูบอกแล้วนะ เอาไปทำเป็นก้อนนะคะ เอาไปชั่งตวงวัดนะคะ หรือเอาไปใส่ภาชนะก็ได้นะคะ เช่นอะไร a bar of chocolate นะคะ a bar of chocolate นะคะ ก็คือช็อกโกแลต1แท่งนั่นเองนะคะ เอาไปใส่เนาะให้มันเป็นรูปร่างรูปทรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะนับได้นะคะตัวต่อไปค่ะ hair นะคะ ผมเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นับไม่ได้ค่ะ และอันสุดท้ายค่ะ sugar นะคะ ก็คือน้ำตาลนั่นเองนะคะ ก็เป็นนามที่นับไม่ได้เช่นกันค่ะอ่ะทีนี้นะคะ หลายคนนะคะ งงว่าแล้วจะแบ่งง่ายๆยังไงคุณครูคะจำไว้เลยนะคะว่าคำนามนับได้คือแบ่งแยกแล้วไม่สามารถเรียกชื่อเดิมได้ แบ่งแยกแล้วไม่สามารถเรียกชื่อเดิมได้นะคะ ก็คือยกตัวอย่างเช่น มันไม่ใช่วัสดุเดียวกันแล้วอย่างเงี้ย ตัดออกไปแล้วมันไม่ใช่วัสดุเดียวกัน มีลักษณะแปลกแยกออกไปตัดไม่ได้นะคะ อันเนี้ยคืออันที่เป็นนามนับได้เนาะแต่ถ้านามนับไม่ได้เนี่ยก็คือแบ่งแยกแล้วก็จะมีชื่อเหมือนเดิม มีของมีลักษณะเหมือนเดิม เช่นอะไร เช่นขนมปังตัดออกมาแล้วก็ยังเป็นขนมปัง นึกออกไหมคะ rice แบ่งแล้วก็ยังเป็น rice ประมาณนี้นะคะ chalk นะคะ ก็มีลักษณะเป็นชอล์กเหมือนเดิม cheese อย่างเงี้ย ตัดแบ่งกี่ชิ้นก็ยังเป็นชีส นึกออกไหมคะอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็น uncountable noun เนาะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตเล็กๆ น้อยๆนะ ที่ให้เอามาแบ่งแยกกันระหว่าง countable นะคะ แล้วก็ uncountable noun นั่นเองเนาะถูกกันบ้างไหมเอ่ย ถ้าถูกนะคะ ก็ติ๊กถูกได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ผิดก็แก้ไขด้วยนะจ๊ะ ตัวต่อไปค่ะ ทบทวนการใช้นะคะ article a an นั่นเองนะคะ เราจะไม่พูดถึง the นะคะ เดี๋ยวค่อยพูดทีหลังเนาะการใช้ a an นะคะ อันนี้นำหน้าคำนามนะ นับได้รูป n เอกพจน์ ดูตรงนี้นะ เอกพจน์นะคะ มีค่าเท่ากับ 1 นั่นเองนะคะ จะนำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ เสียงพยัญชนะคือเสียงที่ไม่ใช่อได้หมด เช่นตัวนี้ออกเป็นดอเด็ก นะคะ ออกเป็นดอเด็กนะคะ คุณครูเขียนไม่ได้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่า accident มีปัญหากับเมาส์ปากกานะคะเนี่ยก็เป็นดอเสียง the doctor นะคะแปลว่าหมอหนึ่งคน เบอร์เบอร์อันนี้บอใบไม้นะคะ book นะคะ เขียนไม่ค่อยสวยนะ อย่าเพิ่งว่ากันนะ เดี๋ยวขออัปเดต อุปกรณ์สักนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะ war week นะคะ เห็นไหมมันเป็นวอแหวนอะเวอเวออย่างเงี้ย ไม่เป็นเสียงพยัญชนะลูกนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็จะใช้เป็น a นะคะ a coconut เห็นไหมอันนี้ก็ออกเป็นคอควายเหมือนกัน เห็นปะอันนี้เป็นคอควายเหมือนกัน นะจ๊ะ ตัวต่อไปนะคะ an นะคะนำหน้าคำที่ขึ้นต้นด้วยเสียงสระนะคะ สระในที่นี้เสียงสระในที่นี้ก็คือเสียงอ เช่นอันเนี้ย an hour นะคะ hour ก็คือออ่างเหมือนกันเนาะ an old man old old ก็คือออ่างเหมือนกันใช่ไหม ต่อให้มันมีเป็นตัว h เป็นตัว o เป็นตัว u เป็นตัว a เป็นตัว e เป็นตัว i เป็นตัว o เห็นปะเสียงหน้าตาข้างบนข้างหน้ามันไม่เหมือนกันเลยนะ แต่พอมันออกเสียงมันออกเหมือนกันคือออ่าง เสียงมันอนะคะออ่างอะ นับเป็นเสียงสระหมดเลยจำไว้นะคะ an เสียงสระอะ อะเสียงพยัญชนะเนาะจำแค่นี้แหละนะคะ an เสียงสระอะเสียงพยัญชนะนะคะ an เสียงสระอะเสียงพยัญชนะนะคะ เสียงสระดูได้อย่างไรก็คือมีลักษณะเป็นออ่างเนาะประมาณนี้นะคะ เนี่ย old man umbrella apple egg ice cream orange เห็นไหมอทุกตัวเลยเห็นไหมพวกนี้จะใช้เป็น an โอเคนะ ประมาณนี้ เรามาดูงานกันนะคะ งานของวันนี้นะคะ Beware about your work นะคะ ให้ระวังงานของเรานะ Write your name, your surname in English พูดหลายครั้งแล้วนะคะ Date writing เขียนวันที่ด้วยนะคะ Make it neat and clean นะคะ แล้วอันสุดท้ายเลย coloring your work นะคะ บอกแล้วนะคะทำมาแค่ไหนครูให้เท่านั้นนะคะ คุณไม่ระบายสีมาครูก็ตัดคะแนนไปนะคะ ความสมบูรณ์เรียบร้อยของงานหายไปเท่าไหร่ครูก็หักไปเท่านั้นนะคะ ถือเป็นการฝึก การทำงานของเรานะคะ คือการทำงานเนี่ยมันมีหลายรูปแบบมีหลายลักษณะนะคะ คุณทำงานได้เต็มตามที่เขาให้มา คุณก็จะได้คะแนนเต็มเนาะนึกถึงความเป็นจริงลูกเวลาที่เราไปสั่ง ก๋วยเตี๋ยว เราสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำมาลูก แต่ไม่มีน้ำมาให้ ไม่มีเครื่องปรุงมาให้ ผักชีผักเชอไม่มีมาให้เลย จะเอาดีไหมเนี่ย ไม่ได้ตามสั่งเลย ถูกต้องไหมคะ เหมือนกันค่ะ โลกในความเป็นจริงก็เหมือนกันนะคะ อันนี้คุณครูต้องการฝึกเราเรื่องความเรียบร้อย ฝึกเราเรื่องการเขียนชื่อนามสกุลของเราให้เป็นภาษาอังกฤษให้คล่องที่สุดเท่าที่จะคล่องได้นะคะ เขียนวันที่เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าวันนี้เราทำงานนั่นเองนะคะอันสุดท้ายเลยระบายสีอันนี้เราฝึกการระบายสียิ่งฝึกมากยิ่งเก่งมากเนาะก็ฝากไว้นะคะว่าทุกอย่างเนี่ยที่คุณครูให้เราทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเขียนชื่อ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นการระบายสีเนี่ยเป็นการฝึกเราทั้งสิ้นเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เราได้งานที่ดีที่สุดนั่นเองนะคะ ฝากไว้ให้คิดเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ งานของเราเนาะ อันนี้มีแค่นี้เองนะคะ ก็คือว่าเขาบอกว่านะคะ worksheet อันนี้นะคะเป็น article a an นะคะ บอกว่า directions นะคะ fill in the blanks นะคะ ให้เราเติมคำในช่องว่างนะ with a an or นะคะ with a or an นะคะ ก็คือให้เราใส่ a หรือ an ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ดูว่าข้างหน้าตัวนี้มันออกเสียงเป็นอะไรนะคะ แนะนำว่าให้เปิด Google Translation นะ ให้เรามันออกเสียงดูนะคะคำไหนที่ไม่ได้จริงๆนะ ก็ให้เปิด Google Translation ตัวนี้ดู เพราะว่ามันจะต้องอาศัยตัวอักษรตัวนี้นะคะ เสียงของมันเนี่ย เพื่อที่จะไปดูว่าตรงนี้มันเป็น A หรือมันเป็น an นะคะ an เสียงสระนะ อะเสียงพยัญชนะ an เสียงสระอะเสียงพยัญชนะนะคะ ทวนให้ฟังหลายรอบมากๆเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมเสียงอะไร เนี่ยเสียงอะไรนะคะ ก็ดูมานะคะว่าตัวนี้มันเป็นเสียงอะไร เสียงสระหรือเสียงพยัญชนะนะคะ ถ้าเป็น an ก็ถ้าเป็นเสียงสระใช้ an ถ้าเป็นเสียงพยัญชนะใช้ a ก็มีแค่นี้เองนะคะ งานของเรานะคะมีทั้งหมด 10 ข้อนะง่ายๆ ไม่ยากเลยนะ ไปฝึกกันดูนะคะ Thanks for watching ขอบคุณสำหรับการรับชมและก็รับฟังนะคะวิดีโอนี้ค่อนข้างง่ายนะคะ If you like this video, please subscribe, like and share ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เผื่อว่าถ้ามีวิดีโอใหม่นะคะ ก็จะได้เป็นการกดกระดิ่งนะ เพื่อแจ้งเตือนไว้นะคะ เผื่อวิดีโอใหม่ๆเข้ามาเราจะได้อัปเดตแล้วก็เรียนรู้กันนะคะ อย่าลืมนะคะ ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ถ้าเราฝึกแล้วเราก็พยายามนะคะสำหรับวันนี้นะ English with ครูปลากับครูปลา Jirawadee ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคราวหน้านะคะ บ๊ายบาย